การเดินทางมาในวันนี้ของเราสองคนนะคะ ก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ ตลอดการเดินทาง แต่ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ ในการลดละเลิกถึงความตั้งใจ ที่จะมามูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัยนะคะ อารามวัดมหายาน พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ในวันนี้ค่ะ หากเข้ามารับชมแล้วชื่นชอบนะคะ เราสองคนฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ มูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัย อารามวัดมหายาน พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ ตั้งอยู่บนเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ที่ หนึ่ง บ้านพริก พุทธมณฑลสาย หก เข้าทางหมู่บ้านกฤษดา ยี่สิบเจ็ด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พอเราเลี้ยวรถเข้ามานะคะ ในภายในมูลนิธิ สักพักหนึ่งฝนก็หยุดตก ท้องฟ้าโปร่งสดใส เหมือนไม่เคยฝนตกมาก่อนเลยทีเดียวค่ะ เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับเราสองคนเลย และในวันนี้ค่ะ เจี๊ยบก็โชคดีนะคะ ได้คุยกับคุณยายประภัยกัลยาณพงศ์ ซึ่งท่านเป็นอุบาสิกาที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาค่ะ ท่านได้ถวายที่ดินติดริมแม่น้ำนครชัยศรี เดิมเป็นสวนผลไม้มาก่อนค่ะ และท่านก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่ภายในสวนผลไม้ของท่านนะคะ พร้อมกับได้เลี้ยงแมวตาสีฟ้าสวยงาม ตรงตามตำราไทยเลยทีเดียวค่ะ มูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัย อารามวัดมหายาน พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ ประวัติพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ เป็นพระโพธิสัตว์องค์สำคัญของพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน เป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเพียร ขันติกตัญญู และความตั้งใจมั่น ในการที่จะโปรดสัตว์ในภูมิทั้งหก โดยเฉพาะอบายภูมิให้หมดสิ้น มีปณิธานเป็นเลิศกว่าพระโพธิสัตว์ทั้งปวง ดังคำที่ว่า เมื่อโปรดสรรพสัตว์จนหมดสิ้น จึงจะยอมตรัสรู้พระโพธิญาณ ตราบเมื่อนรกภูมิยังไม่ว่างเปล่า จะยังไม่ขอบรรลุพระพุทธภูมิ หมู่สรรพสัตว์จึงถวายสมญานามว่าพระมหาปณิธาน ในพระสูตรกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่มาตรัสรู้ จะตรัสสรรเสริญคุณธรรมของพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์องค์นี้ และยกย่องว่าพระกษิติครรภ์เป็นดังดวงตาของพระโพธิสัตว์ทั้งปวง เป็นดังขุมทรัพย์ เป็นดังดวงอาทิตย์ โอสถวิเศษ น้ำบริสุทธิ์ ซึ่งมูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัย หรืออารามวัดมหายานแห่งนี้ พระอาจารย์วิศวพัฒน์ได้มีกุศลเหตุ นำพาสาธุชนชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก สร้างมณฑลสถานพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ ด้วยการสร้างพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ แกะสลักด้วยหินแกรนิต ส่วนสูงรวมฐาน สิบ สามจุดเก้าเก้า เมตร จากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่สร้างสำเร็จภายใน แปด เดือน จากหินแกรนิตทั้งหมด ห้าสิบสอง ชิ้น ประกอบขึ้นมาและประดิษฐานเด่นเป็นสง่า ณ มูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัย พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรี โดยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเมตตาประทานพระบรมสารีริกธาตุจำนวน สามสิบหก องค์ เพื่อประดิษฐานในอุณาโลมของพระโพธิสัตว์หินแกะสลักองค์ใหญ่นี้ และยอดพระเกศของพระประธานทั้งสามองค์ในวิหาร รายล้อมด้วยพระพุทธเจ้า แปดสิบแปด พระองค์ ถือเป็นสุภมงคลอย่างยิ่ง พร้อมทั้งได้บรรจุพระบรมธาตุสันฐานต่างๆ พระสูตรธรณีมนต์และของมีค่า ในบริเวณช่วงอกของพระหินองค์ใหญ่นี้อย่างสมบูรณ์ ทั้งยังมีประติมากรรมหินแกะสลักพระกษิติครรภ์โปรดหกภูมิ พญายมราชทั้งสิบ และเทพยมโลกทั้งสิบ นมัสการพระกษิติครรภ์ อันถือได้ว่าเป็นมณฑลสถานแห่งพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์และสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งประดิษฐานเด่นเป็นสง่าอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรี เป็นเอกลักษณ์ที่เดียวในไทย และเป็นองค์สำคัญของทางสายมหายาน รูปลักษณ์ของพระโพธิสัตว์องค์นี้ปกติมักทำเป็นรูปพระภิกษุมหายาน มีรัศมีเปล่งรอบพระเศียรซึ่งปรงพระเกศาแล้ว หัตถ์หนึ่งทรงจับไม้เท้าซึ่งใช้เปิดประตูนรก อีกหัตถ์หนึ่งทรงถือแก้วจินดามณีหรือแก้วสารพัดนึก เพื่อประทานแสงสว่างท่ามกลางความมืด แด่พระโพธิสัตว์พระองค์นี้จึงมักปรากฏ อยู่เป็นศูนย์กลางของวัดพุทธมหายานฝ่ายตะวันออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในศาลาอนุสรณ์สถานหรือสุสานต่างๆ ซึ่งมนุษย์และหมู่สัตว์ไม่อาจหนีพ้นได้ ซึ่งบางอารามก็ประดิษฐานพระกษิติครรภ์อยู่ภายในโบสถ์หรือวิหาร เคียงคู่กับพระสักยมุนีพุทธเจ้า และพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ก็มี ด้วยคติที่ว่าพระอริยเจ้าทั้งสามองค์นี้คือพระผู้เป็นประธานโปรดสัตว์ในสหโลกธาตุหรือในจักรวาลนี้ ภายใต้ฐานดอกบัวได้ประดิษฐานพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ไม้แกะสลักโบราณ สี่ร้อย ปี จากวัดตระกูลยามาซากิ ประเทศญี่ปุ่นได้มอบให้ ความร่วมมือด้านพระพุทธศาสนา เมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า พระวิศวพักตร์ในนามอารามวัดมหายาน ได้ทำความร่วมมือด้านการศึกษาแลกเปลี่ยนพระพุทธศาสนา กับพระธรรมาจารย์ หมิงเซิ่งมหาเถระ รองประธานสำนักพระพุทธศาสนาแห่งประเทศจีน ประธานสำนักพระพุทธศาสนามณฑลกวางตุ้ง เจ้าอาวาสวัดกวงเซี่ยว นครกวางโจว มณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน สมาชิกสมัชชาใหญ่แห่งประเทศจีน โดยพระอาจารย์หมิงเซิ่งมหาเถระได้เมตตาตั้งชื่อสำนัก และเขียนอักษรพู่กันจีนให้แก่มูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัย แปลว่าอารามวัดมหายาน เพื่อแกะสลักเหนือซุ้มประตู พร้อมกันนี้ได้มอบพระไตรปิฎกฉบับภาษาจีน อันรวม ห้า ชุด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กล่อง รวมทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เล่ม เพื่อใช้ศึกษาค้นคว้าในหอพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติ ตอนที่เดินทางมานะคะ เจี๊ยบก็นึกแล้วค่ะว่าที่นี่ยังไงก็ต้องมีองค์ไต่เสียฮุกโจ้หรือองค์เฮ่งเจีย สุดท้ายเราก็พบนะคะ อยู่ตรงกระถางธูปก่อนขึ้นในพุทธวิหารชั้นสองของมูลนิธิค่ะ มูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัย อารามวัดมหายาน ยังเป็นสถานที่ตั้งของโครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดให้พระวิศวพัฒน์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อพระราชทานทุนปฐมฤกษ์ในโครงการแปลพระสูตรมหายาน ณ ศาลาดุสิตดาลัย พระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อทำความร่วมมือระหว่างพุทธศาสนิกชนทั้งในและนอกประเทศ ไม่จำกัดนิกายเพื่อศึกษาและแปลพระสูตรมหายานจากภาษาจีนสู่ภาษาไทย ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อโครงการนี้ว่า โครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทยเฉลิมพระเกียรติ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาพระราชทานพระไตรปิฎกภาษาจีนฉบับหลงจั้ง ให้แก่โครงการแปลพระสูตรมหายานจีนไทย เฉลิมพระเกียรติหนึ่งชุด และพระราชทานชื่อหอพระไตรปิฎกของมูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัยว่า หอพระไตรปิฎกเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ ในวันที่ สอง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด พร้อมพระราชทานตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติประดับที่ชื่ออาคารหอพระไตรปิฎก ถือเป็นสิริมงคลอย่างหาที่สุดมิได้ เราสองคนนะคะ ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสวิศวพัฒน์เมตตาให้เราสองคนนะคะ ได้ขึ้นมากราบพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ในพุทธวิหารชั้นสอง มูลนิธิแห่งนี้ค่ะ ภายในด้านบนวิหารชั้นสอง รายล้อมด้วยพระพุทธเจ้าถึง แปดสิบแปด พระองค์ ถือเป็นสุภมงคลอย่างยิ่งค่ะ และด้านซ้ายและด้านขวาขององค์ประธานสามองค์ ภายในวิหาร ประดิษฐานมหาเทพธรรมบาล ยี่สิบสี่ องค์ ท้าววิรูปักษ์เทวราช ทำหน้าที่รักษาโลกด้านทิศตะวันตก ปกครองนาค พระนามท่านในภาษาจีน แปลว่าผู้มีดวงตาโต มีความหมายว่าท่านคอยตรวจตราการทำดีชั่วของสรรพสัตว์ มหาลักษมีหรือพระแม่ลักษมี ตามคติฮินดูว่าท่านทรงกำเนิดเมื่อครั้งกวนน้ำอมฤตที่เกษียรสมุทร ทรงเป็นเทวีแห่งความงาม โชคลาภและสิริมงคล และทรงเป็นพระชายาแห่งพระวิษณุนารายณ์ ท้าวมเหศวรหรือมเหศวรจอมเทพ หรืออิศวรเป็นหนึ่งในมหาเทพของศาสนาพราหมณ์กล่าวว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์อีกองค์หนึ่งที่เลื่อมใสพระพุทธองค์เป็นอย่างยิ่ง และปกปักคุ้มครองรักษาประพฤติธรรมทั้งปวง ปฏิมาเป็นรูปพญายักษ์มีหกพระกรถือเทพาวุธครบมือ พระสุริยเทพ หรือสุริยเทวบุตร หรือเทพแห่งดวงอาทิตย์ เป็นเทพสำคัญในศาสนาพราหมณ์และศาสนาต่างๆ ว่าเป็นผู้ให้แสงสว่างและความอบอุ่นแก่โลก มีอานุภาพกำจัดความมืดมน ภายในประดิษฐานรูปหล่อพระสังฆปรินายกหุยเหนิงมหาเถระ บุรพาจารย์แห่งนิกายชาน เซน รูปที่หก องค์นี้องค์ใหญ่มีความสูง หนึ่งจุดเก้าแปด เมตร องค์เล็กมีความสูง หกสิบเก้า เซนติเมตร พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทรงพระศรัทธาเสด็จมาทรงเททองหล่อพระบูรพาจารย์หุยเหนิงองค์เล็ก เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ มูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัย อารามวัดมหายานแห่งนี้ พร้อมประทานเงินส่วนพระองค์เพื่อทรงร่วมเททองหล่อพระบูรพาจารย์ด้วย ต่อมาพระธรรมาจารย์ หมิงเซิ่งมหาเถระ รองประธานสำนักพระพุทธศาสนาแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประธานสำนักพระพุทธศาสนาประจำมณฑลกวางตุ้ง เจ้าอาวาสวัดกวงเซี่ยว นครกวางโจว ได้จัดสร้างรูปหล่อองค์ใหญ่นี้ขึ้นสามองค์ เพื่อประดิษฐานที่วัดกวงเซี่ยวและอารามวัดมหายาน มูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัยแห่งนี้ โดยวัดกวงเซี่ยวนี้มีประวัติยาวนานกว่า สองพัน ปี และเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของนครกวางโจว เป็นวัดที่มีปูชนียวัตถุสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาติจีนสองสิ่งคือ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เก่าแก่ที่สุดของจีน และพระสถูปโบราณสมัยราชวงศ์ถัง หนึ่ง พระต้นศรีมหาโพธิ์ ตามประวัติบันทึกว่าพระมหาเถระจื้อเย่าชาวอินเดียนำเมล็ดจากต้นพระศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดียมาปลูกที่วัดกวางเซี่ยวในปีคริสตศักราช ห้าร้อยสอง โดยได้พยากรณ์ว่าจากนี้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี จะมีโพธิสัตว์มาจุติและออกบวชที่นี่ เพื่อแสดงธรรมอันลึกซึ้งโปรดสรรพสัตว์ทั้งมวล จากนั้นในปีอี้เฟิ่งราชวงศ์ถัง ตรงกับปีคริสตศักราช หกร้อยเจ็ดสิบเก้า พระบูรพาจารย์ฮุ่ยเหนิงได้ออกบวชที่ใต้ต้นโพนี้ ซึ่งเป็นต้นโพที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศจีน สอง พระสถูปโบราณแปดเหลี่ยมเจ็ดชั้น สูง เจ็ดจุดแปด เมตร มีอายุตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง ภายในบรรจุเส้นเกศาของบูรพาจารย์ฮุ่ยเหนิงมหาเถระ สังฆปรินายกรูปที่หกของนิกายชานประเทศจีน สร้างสำเร็จในวันที่ แปด เดือนสี่ ปีคริสตศักราช หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยเฉพาะรูปหล่อพระบูรพาจารย์องค์ใหญ่นี้ได้อัญเชิญจากวัดกวงเซี่ยวนครกวางโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน มาประดิษฐานณหอบูรพาจารย์แห่งนี้ เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นการเจริญสัมพันธไมตรีและเผยแผ่พระพุทธศาสนานิกายมหายาน จากสาธารณรัฐประชาชนจีนสู่ประเทศไทย อานิสงส์ของการกราบสักการะบูชา พระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ พระสูตรชื่อกษิติครรภ์โพธิสัตว์มูลปณิธานสูตร พระพุทธองค์ตรัสว่าในอนาคตหากมีชายหญิงที่สักการะบูชาพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ด้วยจิตเลื่อมใสซื่อตรง จะได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ ยี่สิบแปด ประการคือ หนึ่ง เทพนาคปกป้อง สอง ผลบุญพูนเพิ่มทุกคืนวัน สาม สั่งสมเหตุให้บรรลุอริยผล สี่ ไม่เสื่อมถอยจากโพธิ ห้า เครื่องอุปโภคบริโภคสมบูรณ์ หก ไม่เป็นโรคร้ายแรง เจ็ด ไกลจากภัยแห่งน้ำและไฟ แปด ปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย เก้า ผู้คนนับถือรักใคร่ สิบ เทพและผู้อุปถัมภ์อุ้มชู สิบเอ็ด สตรีเกิดใหม่เป็นบุรุษ สิบสอง เป็นหญิงจะเกิดในตระกูลสูง สิบสาม รูปร่างสง่างดงาม สิบสี่ เกิดบนเทวโลกอยู่เป็นนิจ สิบห้า ได้เกิดเป็นพระราชา สิบหก มีญาณรู้อดีตชาติ สิบเจ็ด สมปรารถนา สิบแปด ญาติมิตรร่มเย็น สิบเก้า สิ่งชั่วร้ายมลายสูญ ยี่สิบ อบายภูมิดับสิ้น ยี่สิบเอ็ด สัญจรที่ใดไร้อุปสรรค ยี่สิบสอง ยามหลับฝันเป็นสุข ยี่สิบสาม บรรพบุรุษที่ล่วงลับได้พ้นทุกข์ ยี่สิบสี่ กำเนิดด้วยบุญในอดีต ยี่สิบห้า พระอริยเจ้ายกย่อง ยี่สิบหก มีสติปัญญา ยี่สิบเจ็ด มีจิตกุศลและเมตตา ยี่สิบแปด ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าในที่สุดค่ะ ตอนเดินทางมาถึงนะคะ ก็เราก็พบกับฝนตกอย่างหนักค่ะ แต่พอตอนกลับนะคะ ท้องฟ้าสดใสเป็นนิมิตหมายอันดีที่สุดค่ะ มูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัย เป็นอารามแห่งพระกษิติครรภ์มหาโพธิสัตว์ที่สืบทอดสายธรรม จากภูเขาจิวหัวซันสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้จัดพิธีทิ้งกระจาดมหาทานและบรรยายธรรมในทุกวันอาทิตย์แรกของเดือน หรือในวันสำคัญต่างๆ ท่านสามารถติดต่อสอบถามร่วมเป็นเจ้าภาพได้ทุกวันที่มูลนิธิพุทธจักษุวิชชาลัยอารามวัดมหายานได้เลยค่ะ